วันนี้คณะอนุกรรมการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบสอง สงขลานะคะได้มีมติจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นจำนวน สี่แสน บาทให้กับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตหลังจากการรับวัคซีนนะคะโควิด สิบเก้า ค่ะขณะที่ภาพรวมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะบอกว่ามีการรับเรื่องกรณีดังกล่าวไปแล้ว สิบสอง เคส พิจารณาจ่าย แปด รายรวมทั้งสิ้นกว่า ห้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ เว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตหลังจากการเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยหนึ่งในนั้นนะคะเป็นชาวจังหวัดสงขลาซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของทันตแพทย์วิรัตเอื้องภูลสวัสดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต สิบสอง สงขลาระบุค่ะว่าทางคณะอนุกรรมการพิจารณาวินิจฉัยคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนในการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะในพื้นที่เขต สิบสอง สงขลาได้ร่วมกันพิจารณาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนจะเห็นพ้องร่วมกันที่จะอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนเงิน สี่แสน บาท สำหรับผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะได้รับวัคซีนเข็มแรกวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมและก็ไม่มีอาการผิดปกติใดๆในช่วง สามสิบ นาทีแรกแต่หลังจากนั้นนะคะในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเริ่มมีอาการปวดกล้ามเนื้อเล็กน้อยและในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเกิดอาการวูบจึงเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเกิดอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียและก็หมดสติลงเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมโดยเงินช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะคือเงินที่จ่ายให้กับผู้รับบริการทายาทหรือว่าผู้อุปการะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนโดยไม่ต้องพิสูจน์ว่าถูกหรือผิดและก็จากกรณีนี้ถือว่าเป็นอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงจากการฉีดวัคซีนหรือไม่แต่จากเจตนารมณ์ของประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและรัฐบาลที่ตั้งใจจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับทายาทหรือผู้อุปการะโดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิดเนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัวจึงมีมติจ่ายเงินจำนวน สี่แสน บาทบรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวในเบื้องต้นและจะดำเนินการประสานและจ่ายเงินให้กับครอบครัวภายใน ห้า วันทำการหลังคณะอนุกรรมการประชุมพิจารณาแล้วเสร็จซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์นี้ล่ะค่ะอีกทั้งการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือดังกล่าวจะครอบคลุมประชาชนไทยทุกคนทุกสิทธิ์การรักษาที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนที่รัฐจัดหาให้เท่านั้นไม่รวมถึงวัคซีนทางเลือกค่ะที่ประชาชนไปซื้อหรือว่าขอฉีดกับทางโรงพยาบาลเอกชน ทั้งนี้การพิจารณาการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนป้องกันโรคของสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต สิบสอง สงขลาซึ่งครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนล่างนั้นภาพรวมตอนนี้บอกว่ารับเรื่องไปแล้วจำนวน สิบ เคสหรือว่า สิบ รายด้วยกันค่ะผลการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้น แปด รายรวมเป็นเงิน ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยเป็นอาการเจ็บป่วยปานกลางจำนวนหนึ่งราย อาการเจ็บป่วยรุนแรงที่ต้องนอนโรงพยาบาล หก ราย และก็เสียชีวิต หนึ่ง ราย สำหรับหลักเกณฑ์การจ่ายค่ะก็จะจ่ายตามประเภทความเสียหายนะคะคุณผู้ชมฟังดีๆเลยสำหรับกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรจะได้รับการช่วยเหลือไม่เกิน สี่แสน บาทส่วนกรณีถูกสูญเสียอวัยวะหรือว่าพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือรายละไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาทส่วนถ้าเป็นกรณีบาดเจ็บหรือว่าเกิดภาวะเจ็บป่วยที่ต้องรับการรักษาก็จะได้รับเงินช่วยเหลือไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทค่ะ